สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายธนทัศน์เกตแก้ว
สวัสดีครับ ผมนายชูวงศ์แต้ไร่
สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์เห่า วันนี้พวกเราจะไปแนะนำวัดควนกาหลงกันนะครับ
มีประโยชน์ครับกับคนที่เขาไม่มี อาจจะมองดูกับคนที่เขามีเขาอาจจะมองดูเออธรรมดาว่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องสร้างภาพ ครับ การทำบุญทำความดีไม่ต้องสร้างภาพ ทำไปเถอะครับ ความดีมันจะออกมาจากตัวเราเองครับ จริงๆทำเรื่อยๆใครไม่เห็นช่างหัวมันนี่ ก็สนใจว่าเอ้ย ทำบุญทำความดีต้องโอ้โหอัพโซเชียลไม่จำเป็น เอาเอาแค่พอประมาณพอ อย่าทำเหมือนพระที่เขาทำอยู่แล้วมันมันเกิดไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยไม่ต้องไม่ใช่พระอาจารย์ไม่มีไม่มี พระอาจารย์ไม่เคยออกอัพโซเชียลไม่อะไรทั้งสิ้นเล่นถามว่าเล่นไหมเล่นแต่ไม่เคยอัพไม่เคยอัพอะไรทำความดีก็ไม่เคยอัพ เพราะถือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่พระต้องไปอวดสำหรับพระอาจารย์นะแต่ถ้าเป็นของพระของอะไรก็ตาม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 เขาเอาไปแต่ถ้าสำหรับพระอาจารย์อาจารย์ไม่อวดเพราะถือว่า เราอยู่แบบปิดทองหลังพระครับ เนี่ย คือ คนเราอ่ะถ้ามันทำไปเรื่อยสักวันหนึ่งมันจะออกมาเองแล้วความที่เราทำปิดทองหลังพระทำไปเรื่อยๆอายุยังน้อยยี่สิบอ่ะ นะมีเวลาเยอะ มีโอกาสทำ ลองไปประชาสัมพันธ์ได้ไงพระอาจารย์ถามเพื่อนๆในโรงเรียนก็ได้ ใครอยากจะบริจาคเสื้อผ้าที่ยังใช้ได้นะบอกด้วยนะวงเล็บด้วยนะที่ยังใช้ได้อยู่มาบริจาคได้ที่วัดภาษีได้เลยพระอาจารย์ยินดีรับ อ่ารับรับเริ่มรับได้แล้วเนี่ยถ้าใครมีฝากไปประชาสัมพันธ์แทนด้วยฝากบอกครูพิชิตด้วย ให้เป็นกระบอกเสียงให้ทีว่า แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะ confirm จากทางนู้นให้ว่าจะให้ส่งไปยังไง นะฝากบอกเพื่อนนักเรียนอะไรเงี้ย เอาแต่เสื้อผ้าภายนอกนะไม่ต้องเอาแบบ underwear มานะไม่เอานะบิกินงบิกินี่อะไรไม่ต้องนะเอาแต่เสื้อผ้านักเรียนที่มันเสื้อกันหนาวอะไรอย่างนี้นะแล้วก็พวกสมุด ดินสอปากกาอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีเก็บไว้แล้วเราไม่ใช้เนี่ยเออ ไม่ต้องซื้อเอาไอ้นี่แหละแต่อย่างถุงเท้าถ้ามันราคาไม่กี่บาทก็ซื้อได้ถุงเท้านักเรียนอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นบอกฝากบอกฝากไปเขาบอกเสียงบอกครูพิชิตด้วยอ่านไว้ใช่ไหมเออให้ครูพิชิตดู บอกอาจารย์เนี่ยจะทำ จะทำไม่ใช่ไม่ใช่ขอตรงประเด็นอะไรนั่นแหละจะทำแบบเนี้ยทำกิจกรรมแบบเนี้ยอยากให้โรงเรียนมีส่วนร่วม ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการสร้างบุญให้ตัวเอง ด้วยการบริจาคทานของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว อย่างนั้นดีกว่าเนี่ยแต่ของกินไม่อยากไม่ไม่อยากรับเพราะอะไรกลัวมันจะหมดอายุ สู้เป็นของใช้อย่างนี้เสื้อผ้า แล้วก็รบกวนให้เขาแยกไว้เสื้อผู้หญิงผู้ชาย อย่างนั้นดีกว่าเออเนี่ยฝากบอกคุณพิชิตด้วยคุณพิชิตถ้าดูคลิปนี้อยู่นะอ่าแนะนำว่าเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยให้พระอาจารย์ด้วยจะอนุโมทนามาก ได้เราจะได้เออมีส่วนร่วมเออโรงเรียนควนกาหลงนักเรียนมีส่วนร่วมคุณครูมีส่วนร่วมกัน ในการทำบุญใหญ่และการ ช่วยเหลือบางทีเพราะบางทีที่นู่นเขาชาวเขาอะนักเรียน เขาเขาไม่ได้เขามีชุดประจำเผ่าก็จริงแต่ว่าเสื้อผ้าใช้บางทีก็เด็กคนไม่มีมันก็ไม่มีจริงเพราะว่าพระอาจารย์เคยถามเพื่อนพักเพื่อนที่อยู่ที่นู่นนะเขาก็บอกเด็กไม่มีมันก็ไม่มีไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกคนขนาดครูสอนหนังสือยังขาดเลยอ่ะ อุปกรณ์การเรียนอะไรเงี้ยมันก็มีเพราะอยู่บนดอยเห็นแต่ว่าเห็นเด็กๆเห็นผู้ใหญ่มีเสื้อผ้าก็ไม่พอหลายอย่างบางอย่างที่ขาดแคลนอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างผมบอกว่าบางทีเรา เราควร เห็นคุณค่าถึงว่าอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้องเราก็เออแต่เราคิดซะว่าเพื่อนมนุษย์ มองง่ายๆแล้วเรา เราจะไม่มีความทุกข์เพราะว่าเราไปไปไปด้วยกันถึงแม้เราจะออกแรงมาช่วยกันมาออกแรงมาช่วยกันวัด ประโยชน์มันมีทั้งนี้ครับเราเรียนได้อยู่เองคนเดียวนะใครทำใครได้ของบุญบุญนะครับไม่มีการฝากมา คนไหนทำมันก็ได้ จำไว้จำไว้ครับทำใครทำใครได้ เออ
มั่วอะไรมันจะมีไป